สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่อ่าศาลปู่องค์ดำเนาะค่ะเนาะ มาตามความฝันของช่างจรวดเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเอ่อมีคนถูกกับช่างจรวดอยู่เด้อค่ะ ที่เขา อ่าเอาเลขช่างจรวดไปตีเอาเองเนาะค่ะตีจากความฝันเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ถูกสามตัวก็มีเนาะค่ะเนาะอ่าแล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะค่ะที่เพิ่นตีความฝันเอาเองเนาะค่ะฟังความฝันแล้วเพิ่นตีเอาเนาะค่ะเนาะอันนี้เพชรพารวยสิมาตามความฝันของช่างจรวดให้ เอฟ ซี ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมเนาะค่ะเนาะไป เดี๋ยวเพชรพารวยพาไปสอบถามความฝันพาไปตามความฝันของช่างเนาะค่ะเนาะอ่า เพชรพารวยก็มาถึงแล้วเด้อนี่ค่ะ ช่างยืนอยู่อ่าหน้าศาลเนาะค่ะไป เพชรพารวยพา เอฟ ซี ไปถามช่างจรวดเนาะค่ะเนาะอ่า กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยเนี่ยเด้อค่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรพารวยเนาะค่ะ อาผู้สีสร้าง ที่จะทำบุญกับช่างเนาะค่ะเนาะสร้างศาลปู่องค์ดำกับช่างจรวดก็ อ่า โอนเงิน มาผ่านช่างจรวดเด้อค่ะ หมายเลขโทรศัพท์โทรมาถามช่างจรวดได้เนาะค่ะเนาะอยู่ในคลิปเนาะค่ะเนาะอยู่ในคลิปเด้อค่ะ อ่า ผู้ใดสิ ซอยสร้างศาลปู่องค์ดำเนาะค่ะนี่ก็คือฐาน อ่า เทไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะฐานที่จะสร้างปู่องค์ดำเนาะค่ะเนาะ อ่า ผู้ใดสิมีจิตศรัทธาซอยสร้างเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีโชคมีลาภก็ช่างจรวดเนาะค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวพาไปถาม ความฝันช่างเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดในงวด ที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะค่ะเนาะไปอ่ะไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีช่างจรวดเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่าง
ค่ะเนาะ
ครับสวัสดีครับ
จรวดครับ งวดที่แล้วฝันแม่นมากๆเลย เอฟ ซี ยัง
แม่น มี เอฟ ซี ถูกหลายคนอยู่ เข้าทั้งเลขท้ายสามตัวแล้วก็ ลอตเตอรี่สองตัว เจ็ดแปดก็ถูกมีคนถูกเจ็ดเจ็ดแปดอะ
ค่ะ
แล้วก็ถูกหกสี่เจ็ดและแปดเก้า มีคนถูกเลขท้ายรัฐบาลไทย
หอนเนาะ
งวดที่แล้วฝันมาที่ไหนเล่าฟังอีกรอบหนึ่งนะค่อยมาต่อ
ตอนนี้ผมหอนเลย อืม
งวดที่แล้วฝันว่า
ความฝัน
ฝันว่าไปจับปลาในสระ จับได้สี่ตัวแล้วไปชั่งได้เก้ากิโล ครับ เอฟ ซี ไปแปลว่าปลาเป็นแปด เก้ากิโลก็แปดเก้า มีถูกตรงๆหลายคนอยู่ ครับ แล้วก็เลยว่าเอ๊ะ ตอนนี้ถ้าเราฝันเราก็ให้ เอฟ ซี ช่วย
ช่วยตีช่วยแปลนะ
ช่วยตีช่วยแปลแต่ผมก็แปลไว้ก่อนแล้วแหละแต่ว่าให้ว่าบุญแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะ
ค่ะ จ้ะ
เลขชอบไม่เหมือนกัน แต่บางคนเขาก็แปลแล้วถูกเลย ครับ
แล้วงวดนี้ฝันเป็นไงช่างจรวด
งวดนี้ฝันว่าเพราะว่า งวดนี้ ยังไม่ได้ไปเลยก็คืออยู่สร้างฐานองค์ปู่ให้เสร็จแล้วก็ปลูกต้นไม้จัดบริบท ที่ศาล
ครับ
เพราะว่าเดือนสิบเอ็ด กายเทพบุตรก็จะเสร็จในเดือนที่สิบเอ็ดก็จะทำการแห่สองกิโลมีโรงทาน เอารถเครนมาแห่แล้วก็จะมี พิธีกรรมด้วยในในวันที่ขึ้นเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ดก็เลยเร่งงาน ทำงานจนเสร็จ
แต่ก็
แต่กลางคืนน่ะไปฝัน ฝันว่ามีผู้ชายร่างดำ มาสะกิดไหล่นี่แหละ
อืม
แล้วเอาตังค์มาให้ห้าร้อย
อืม
ว่าจะเอาตังค์มาจ่ายค่าแรงให้ ผมก็รับมาไว้แล้วก็ทำงานต่อปกติ แล้วก็เดินมาสะกิดอีก ผมคิดว่าท่านไปแล้วนะ
อ๋อ
เอามาให้อีกเจ็ดร้อยแปดสิบบาท ในความฝันนะแล้วท่านก็เดินดูสามรอบ
ค่ะ
แล้วก็หายไป แล้วผมก็ทำงานกับลูกน้องนี่แหละ นี่พอตื่นเช้ามา ฝันเมื่อคืนเลย ตื่นเช้ามาวันนี้เป็นวันที่เจ็ดด้วย แล้วก็เดือนเจ็ด ผมจะทำศาลองค์ดำเจ็ดเสียนด้วยแล้วก็นาคปรกข้างบนอีกเจ็ดเสียน มันมันหรือว่าต้องการให้ฝันเมื่อคืน แล้วเลขที่ได้มา ก็มีเลขเจ็ดแปดศูนย์ด้วย หรือว่าท่านจะให้เลขท้ายลอตเตอรี่สองตัวอีกเหมือนงวด เอที่แล้วครับ
อืม
ที่ในความฝันเขียนไว้แล้ว
อ่ะ โชว์โชว์เลขเลยเนาะ
แป๊บนึง ครับเพื่อการคอหวยจะ คอหวยจะ ชอบเลขแล้วเนาะ
จ้ะ
ถ้านานไปก็กลัวว่า
อ่าโอเคโชว์เลยก็ได้ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวค่อยฟังโชว์ได้ได้อ่ะแล้วค่อยความฟังเขาพูดต่อจ้ะได้ได้โชว์แป๊บก่อนอ่ะ
โชว์ได้ไหม โชว์ได้ไหม นี่ครับ
เออนี่เลขสวยมากเลยแคปมาจากที่แคปนะครับ
ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์ให้เงิน
ห้าร้อย
สองรอบ แล้วก็จับจับใส่มือ ห้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็รอบสองก็ให้เจ็ดร้อยแปดสิบบาท
อืม
ครับ
อ่ะโอเค
ครับ
แล้วเคยช่างจรวดเคยฝันว่าปู่ให้ค่าแรงไงนี่ตอนที่อยู่หลักกิโลนะจำได้ไหมตอนนั้นที่เลขออก
ใช่เอาเงินไปให้ค่าแรงสามแสนเอาให้ที่บ้านแล้วบ้านออกเลขที่หกหนึ่งหนึ่งหก
อืมใช่เนาะตอน
นี่ฝันเหมือนกันเลย
ฝันเหมือนกัน
ตอนฝันที่หลักกิโลเนาะ
หลักกิโลกับ เออใช่ที่จำได้เนาะ
แล้วบ้านเลขที่หลักกิโลคืออะไรทีนี้ตอนนี้อ่ะเพื่อมันเลขอาจจะ
ไหนครับ
บ้านเลขที่ศาลหลักกิโล
ที่สามหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ครับ
โอ้ก็มีส่วนนี้เริ่มหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
เพราะช่างจรวดเคยเอา เคยฝันว่า ปู่เอาเงินมาจ่ายค่าแรงให้
ครับ ตอนนี้ก็มีแต่ว่าในศาลก็มี สองเจ็ดศูนย์แปดด้วย เลขในศาลมีสองเจ็ดศูนย์แปดด้วย
อืม มันก็ตรงกับตัวนี้นะ
ตรงกับตัวนี้ด้วยครับ
อืม
เลขก็ตรงกับตัวนี้ด้วย
ค่ะ
ก็เลยว่าเป็นเลขที่ชอบ มีสิทธิ์จะมา
ครับ
เอฟ ซี ของช่อง ที่คุณทรัพย์ได้โทรมาว่าให้เล่าความฝันให้ฟังด้วยว่างวดที่แล้วเลขเข้า
เออ
ความฝันก็มีแค่แค่นี้เลย ฝันก่อนก่อนเช้าวันที่เจ็ด ครับ ฝันรอบนี้ผมว่าไม่ต้องแปลนะ
ไม่ต้องแปล
เพราะว่าให้ให้เป็น
ตัวเลขเนาะ
ให้เป็นตัวเลขตัวเงินมาเลย
จ้ะให้เป็นตัวเงินตัวเลขอะเนาะ
ครับเอามาจับยัดใส่มือสองครั้ง ทางซ้ายทางขวา
จะอยากใส่มือสองครั้งด้วย
ครับเอาเงินมายัดใส่มือให้ก็เป็นค่าแรงห้าร้อยมือหนึ่งห้าร้อยมือหนึ่งเจ็ดร้อยแปดสิบบาท ก็ถือว่ามีโชคเลยเหมือนว่าปู่เอาตังค์มาให้เป็นค่าแรง
ค่ะ
ครับแล้วเลขก็ไปตรงกับองค์ปู่ที่ว่ามีสองเจ็ดศูนย์แปดด้วยนะ ข้างหลัง ผมก็เลย ยังไงก็ชอบเจ็ดแปดศูนย์นี่แหละ
อืม
เจ็ดแปดศูนย์
ครับ
ขอเลขกันสักตัวได้ไหม บ้านเลขที่ศาล
ถ้ากันก็เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งอ่ะ
ครับนี่เขียน
เอฟ ซี เขียนไว้ก่อนก็ได้เผื่อ
เขียนก็ได้เนาะ
พอเขียนเห็นฝันแบบนี้เลข
เลขชอบมา
เลขเลขที่จะออก
ครับครับ
คือยังจำได้นะครับในเรื่องของความฝันของช่างจรวดนะครับ
ครับ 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 ก็เคยฝันออกที่หลักกิโลแล้วครั้งหนึ่ง ฝันว่าเออ พี่จำได้เนาะ นานแล้วปีหนึ่งแล้วเนี่ยแต่พี่
ค่ะ
ปีหนึ่ง
ความจำแม่นเลย
อืม
ครับเคยฝันว่าให้ค่าแรงในเลขบ้านเลขที่ออก
ให้กระแรงแล้วเลขออก
อันนี้เลขกันนะครับ
กัน กับเก้าหนึ่งอ่ะจะกัน เก้าหนึ่งกับหนึ่งหกเนาะเลขตัวเดียวกัน
ค่ะตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ครับ
โชว์
โอ้
หกหนึ่ง
เขียนหกหนึ่งทำไงพี่นี่
จ้ะไม่เป็นไร หลักไอกลับเอา
อย่าว่ากันด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับ นี่ครับ
นี่คือตัว
โชว์อีกทีแคป
กัน
กัน
ตัวกันอ่ะแคปหน้าจอ
ตัวกันครับ
เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
ครับเก้าเก้าหนึ่งหกหนึ่งตัวกัน แต่ที่ในความฝันคือไม่ได้แปลก็คือเอาเงินมายัดใส่มือเลย ห้าร้อยกับเจ็ดร้อยแปดสิบบาท เอาเงินสดๆมายัดใส่มือ
ไม่ต้องแปลเลย
ครับไม่ต้องแปล
นี่คือความฝัน
ครับ ใช่ครับ
แล้วหลังจากมาจาก กัมพูชาแล้วมัน เป็นไงบ้าง มีโชคลาภไหมมีโชคลาภ
หมายถึงยังไง ก็มีครับมีมีโชคลาภแต่งวดที่แล้วได้ไม่เยอะ
ได้เยอะ
ครับ ได้เจ็ดแปดแล้ว เจ็ดเจ็ดแปด
อืม
เลขท้ายลอตเตอรี่ ครับ
ครับวันนี้คอยดูว่าอาจารย์อาจารย์แมวช่างจำ
แมวจะมาว่าจะเลขแบบตรงกันผมหรือเปล่า
ตรงกันหรือเปล่าอันนี้อาจารย์ ช่างจรวดปล่อยก่อนแล้วตอนนี้
ครับไว้ปล่อยก่อนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเลขอาจารย์แมวที่มาเข้า สื่อร่างองค์ปู่จะได้เลขตัวไหน ครับก็ติดตามรออาจารย์แมวสักพักหนึ่ง
ครับ
มา
ในความฝันของช่างจรวดก่อนนะครับ
ครับของผมก่อนว่าเลขจะตรงกันไหม
เอ็นตรงนี้สร้างเป็นไงบ้างอาจารย์
อะไรนะ
สร้างฐานปูดำเป็นไงบ้างตอนนี้
อ๋อ สร้างก็ตอนนี้ก็ทำฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ คือตกแต่งดินเรียบร้อยแล้วเมื่อวานก็ทำปลูกต้นไม้เพื่อรอรอที่จะองค์ท่านจะมา ก็ตกลงกันที่อีกสี่เดือนจะเอามาให้
หกสี่เดือน
สี่เดือนครับตอนนี้รวบรวมกันได้ เอฟ ซี ช่วยมาได้หมื่นหนึ่งแล้วเก็บได้มาหมื่นหนึ่ง
อืม
รวบรวม เอฟ ซี สายบุญก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ขอบคุณพี่จอยที่อยู่บุรีรัมย์ด้วยที่ได้ห้าสามศูนย์ ห้าศูนย์สามงวดที่แล้ว โอนตังมาเมื่อวาน สามพัน บาทก็ฝากขอบคุณด้วยที่ พี่จอยแกนับถือพญานาคองค์ดำมากแล้วแกก็ว่าปู่องค์ดำช่างจรวดไปเข้าฝันให้เลข ห้าศูนย์สาม ครับก็ถูกเยอะ ครับ
อืม
ก็เลยว่า งวดนี้ ว่าปู่จะให้สามงวด ก็ดูว่าวันที่สิบห้า พี่แกจะให้เลขอะไรผม ครับ ก็เลยว่าถ้าเดี๋ยวจะรอดูโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งว่าตรงกับเลขผมหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ ถ้าตรงก็ แต่ผมภาวนาให้ตรงกันแหละ
ครับ
<laughs> จะได้เงินร่วมสร้าง
พี่จอยใช่ไหม
พี่จอยบุรีรัมย์
พี่จอยบุรีรัมย์นะครับ
ครับท่านพี่จอยที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากขอบคุณด้วยที่โอนมา สามพัน เป็นกายเทพบุตร รวบรวมกันได้ตอนนี้ได้ประมาณหนึ่งหมื่นแล้ว
ค่ะ
ครับ
ช่างจรวดมีเบอร์โทรไหมให้ เอฟ ซี โทรมาทาง
เบอร์โทร
ช่างจรวด
ศูนย์เก้าแปด
เบอร์ ให้ เอฟ ซี จดด้วยนะครับ
ครับ อยู่ในนี้พอดีเลย
โชว์ให้หน่อยก็ได้ เอฟ ซี ไม่ได้โทรมา
ครับนี่ครับ
ครับ
ใครจะร่วมสร้าง
ใครจะสร้างก็
ศูนย์เก้าแปด
ผ่านช่าง
หนึ่งสองหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าห้า
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์ห้าห้าเบอร์ช่างจรวดเด้อค่ะ
หนึ่งสองหนึ่ง ศูนย์ห้าห้า ครับ
ไม่ต้องผ่านแอปนะ
ตอบ
เอฟ ซี นะครับผ่านช่างจรวดได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ครับผ่านช่างจรวดได้เลยนะครับที่จะ
ครับ
ถ้าจะร่วมสร้าง
ร่วมสร้าง
จะร่วม
ปู่พญานาคนะ
ทำบุญสร้างพญานาคนะคะเนาะ
ครับร่วมทำบุญสร้าง คนละเล็กคนละน้อยรวบรวมไป
ครับ
ครับ
อ่าสุดท้ายนี้ช่างจรวดมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหม
ก็ฝาก เอฟ ซี เอาเลขนี้ไปเสี่ยงโชค ก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านเนาะ ครับ ก็พินิจพิจารณาเอาเลขผมไปอาจจะตัดแต่งอาจจะตัดเป็นตัวอื่นก็ได้อยู่ในในกลุ่มเลขนี้ บางทีถ้าถ้าผมตัดให้เลยก็กลัวว่าบุญกุศลแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะ แต่ถ้าท่านตัดเอง อาจจะมีโชค เลยเนาะ
ค่ะ
ครับบางคนอาจจะตัดแปดศูนย์บางคนอาจจะตัดเจ็ดแปดบางคนอาจจะตัดห้าศูนย์บางท่านอาจจะตัดศูนย์ศูนย์ คือให้ท่านไปตัดแต่งเลขเอง ถ้าผมตัดไปก็กลัวเลขจะเยอะ ครับแต่ถ้าไม่ตัดเลยก็ซื้อแบบนี้เลย
ค่ะ
อาจจะถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวเหมือนงวดที่แล้ว ทั้ง สามตัวแล้วก็สองตัวครับ
ค่ะ
ดูว่าวันนี้ช่างจรวดมั่นใจมากนะครับดูสีหน้ารู้สึกว่าจะ อิ่มบุญเยอะนะครับ
<laughs> ทิ้ง
ครับ
ก็ใกล้เสร็จแล้วแล้วก็ความสำเร็จก็ใกล้เข้ามา
ใกล้เข้ามาแล้ว
เพราะเมื่อวานก็ทำเสร็จก็ หยิบโทรศัพท์ไปแล้วก็ถ่ายรูปเป็น เป็นดวงอาทิตย์
โอ้โอ้เห็นอยู่
ประกาย สวยสวยหวานเหมือนว่าความสำเร็จใกล้ใกล้เข้ามาแล้ว ครับความสำเร็จที่เราวาดหวังไว้ว่าจะสร้างองค์ปู่เสร็จก็จะเปิด เป็นสาธารณะให้คนมากราบไหว้
ค่ะ
ครับเป็นเป็นแลนด์มาร์คใครเข้ามาแล้วก็ มีเรื่องทุกข์ใจไม่สบายใจก็มากราบไหว้ได้
ค่ะ
ขอพรขอโชคขอลาภ แล้วแต่บุญแต่ละท่าน
ขอบคุณช่างจรวดมากเลยสาธุสาธุครับผม
ครับผม ครับผม